เออ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ได้ยินข่าวจากยายว่า ย่านบ้านญาติพี่น้องติดกันนี่แหละ กับนายายนี่ล่ะ เฮือนเพิ่นติดกัน บ่แม่นหลังนี้เด้ แบบว่าไฟไหม้ ไฟไหม้บ้านเพิ่น เออ ไฟไหม้แต่เหิง ยายเพิ่งรู้เด้นี่ เพิ่งวันเสาร์เนี่ย หมาดๆ เนี่ย
วันเสาร์มื้อวานนี่อ้อมไปพุ้น
มันเป็นหยังคือไหม้
ออกไปหั่น ไฟลัดวงจร
ไฟฟ้าลัดวงจรติ
มันชาร์จโทรศัพท์ไว้
เอา มันเป็นบ้านปูนแต่มันไหม้ทางในบ่ยาย
แม่น มันไหม้เบิดของข้างในบ้าน
มาน้องปางมา
ตู้เย็นอิหยัง
นี่ แต่ว่ามันเป็นปูน น้ำเลิกเด้อ ไปเอิ้นมาปางมาเร็วๆ ไปเอิ้นน้องเทียน ไปเอิ้นมาปางมา แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งบ้านพี่หนึ่ง บ้านน้องมันไฟไหม้ โอ้ย จื้น มันไหม้หม่องใดอ้าย ใส่ เออ มันไหม้เสื้อผ้าเบิดเลยติ
เสื้อผ้าหมดเลย ไหม้เบิดเลย มา มา เอาบ่
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
เดี๋ยว เออ เบิ่ง
เสื้อผ้าก็ไหม้เบิดเลยติ
ไหม้เบิด เดี๋ยวเอา เดี๋ยว
เออ เบิ่งมันไหม้ เออ อันนี้ อ๋อ อันนี้ของบริจาคมาให้เนาะ
โอ้ย
เออ เบิ่งมันไหม้ มันไหม้อะ แต่ว่าโชคดีที่ว่ามันเป็นปูนเนาะ
เออ เป็นปูนกับเหล็ก
มันเป็นปูนกับเหล็ก มันไหม้ขึ้นนี่เลิกเบิดเด้ติยาย
มันเป็นกระเบื้องนี่น่ะ เป็นกระเบื้อง มันแตกออก นี่เห็นบ่ กระจกแตกเบิด
เออ แม่น ไฟฟ้าลัดวงจร
มันนี่อัน มองนี่มันสิเป็นปูนกั้นเห็นบ่ ปูนกั้นมาบัดนี้ มันเลยเอ็นไปปูนตรงนี้แล้วทุบออก มันก็ลุกขึ้นบึ้มนี่เต็มหมดละนี่ เสื้อผ้ากอง
อ๋อ อันนี้เสื้อผ้าเพิ่นบริจาคมาให้ อันนี้
กางเกง
อ๋อ กางเกงบ่มี อยากได้กางเกงแม่นบ่
สินุ่งก็บ่มี นี่ ตู้เย็นมันสิอยู่นี่ ตู้เย็นมันสิอยู่นี่
ตู้เย็นอยู่นี่ ไหม้เบิด ซีโน่
โอ้ย อย่าฮ้อง
เนี่ยมันไหม้เบิดเด้พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เออ นี่เด้ ฮอยมันไหม้เบิดแหม ฮะ เออ ใครตัวประตูบ่ไหม้ อันนี้หม่องใดอันนี้ อันนี้อิหยังหม่องนี้อยู่นี่
หม่องนี้แม่นตู้ลำโพงติ โอ้ ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้า
นี่ห้อยมันตั้ง
อ๋อ มันเลย
มานี่มันตู้ลำโพง
ไหม้เบิด
ตั้งอยู่นี่
อีหยังไหม้แน่บัดนี้ยาย โทรทัศน์ พัดลมก็ไหม้ ตู้เย็นก็ เอาซื่อของในบ้านคือไหม้เบิด
เสื้อผ้า
ไหม้เบิด
มีแต่คาตู้ เหลือแต่นี่ล่ะ
เหลือแต่ที่นอน
เหลือแต่อ้อเหยาะนั่นล่ะ มันบ่มาพี้
อ๋อ
กับอันนี้สองตู้นี่มันบ่ทันมา มันมาบ่ได้ทางนี้
เออ มันคานี่ มันคา
เออ มันคาอันนี้เนาะ มันคาอันนี้กั้นไว้ แต่ว่าไหม้เบิด สายไฟนี่ก็ต้องเดินใหม่เบิดเด้
เดินใหม่เบิดแล้ว
แม่น พี่น้องผู้ใดมีเสื้อผ้าส่งมาได้เด้อครับ ผู้ใดมีเสื้อผ้าที่บ่ใช้แล้ว ฝากส่งมาบ้านเปาได้ บ้านญาติพี่น้องกันนี่ล่ะ ผู้ใดมีเสื้อผ้าที่แบบบ่ใช้แล้วนะครับ เอาส่งมาบริจาคบ้านเปาได้นะครับ เดี๋ยวเปาสิแจ้งที่ลงไปในอันใต้คลิปนะครับ
ว้าย เด็ก
ๆ โอ้ย ลูกก็จะแม่นหลายคัก เออ โอ้ เงือดหลาย โอ้ย
โอ้ย ผู้ใดเดี๋ยวไปเลี้ยงซอยเขาไปนะ
เอาไปบริจาคนี่ บริจาคลูกพร้อม
ผู้ใดเดี๋ยวไปเลี้ยงซอย
อันนี้ที่นอนเพิ่นซื้อมาให้ใหม่เนาะ กับผ้าห่ม เพราะว่าเฮือนนี่แบบมันอยู่ทุ่งนานะครับ ติดกันล่ะ บ้านพ่อใหญ่รอบที่แล้วลาวก็พายุแม่นบ่ล่ะ อันนี้ก็ไฟไหม้ ไคแน่ว่าอันมันเหลือหลังคาอยู่เด้พี่น้อง ถ้าบ่เป็นปูนน่ะไหม้เบิดแล้ว อันเนี้ยเห็นบ่ ร่องรอยมันแตก พี่น้องผู้ใดอยากอันบริจาคเสื้อผ้า เปาบ่ได้เปิดบริจาคอีหยังเด้ เปาอยากว่าเปิดรับบริจาคเสื้อผ้าซื่อๆ แล้วลูกหลานเพิ่นบ่มีเสื้อผ้าใส่ นี่ก็ส่วน อบต. หยังเพิ่นก็มาบริจาคครับ บ่โดนกับแม่นครับ อันนี้มาซอยเพิ่นว่าอันเสื้อผ้า
มื้อวันศุกร์
อ๋อ สิมาเฮ็ดบุญเฮือนอีกแม่นบ่ยาย
เออ จั่งไปหายายไปบอกกันนี่
เออ เออ เดี๋ยวสิบอกลาวดอก
มื้อวัน
อัน พี่น้องเบิ่งสิอาจจะบ่รู้ว่ามันจั่งใด แต่ว่าไหม้เบิดเด้ล่ะ สังกะสีมื้อนี้ไหม้เบิดละ ฮะ อ๋อ ปีนล้างออกซื่อๆ แม่นบ่ เออ เฮาล้างคราบไฟแม่นบ่ โอ้ย กูจะเอาเด็กน้อยซุมนี้ไปโผดเด้อวะ เฮ้อ จะแม่นมันหลาย เอาไปนี่ ผู้ใดสิเอาไปเลี้ยงซอยเอาไป สี่คน ลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเบิด ยากเด็กน้อย นั่นเบิ่งนั่น เนี่ยตีมวยกันแล้วเด้บัดนี้ นั่น นั่น จีโน่ มึงอย่าหยอมกับบักเทียนนะมึงนะ มึงเบิ่งกำปั้นมันแน่นกว่ามึงพุ้น เออ ระวัง ระวังนะพี่น้อง ผู้ใดอยากซอยเหลือก็ได้ แม่นครับ ผู้ใดมีข้าวของเสื้อผ้าที่บ่ใช้แล้ว ที่มัน
คันมันออกได้มันสิไปได้
เออ ก็มีพ่อใหญ่ มีหลานน้อยสองคน แล้วก็มีพ่อเพิ่นผู้หนึ่ง เบิดเลย เสื้อผ้าบ่มีเลย เดี๋ยวปอสิไปเบิ่งอยู่บ้านอยู่ อันที่มันบ่ใช้มีหลายอยู่ สิไปเก็บมา ไป แต่ว่าก็ไคแน่ว่ามันแบบว่ามันก็ยังบ่ไหม้เบิด มันก็ยังเหลือประตู
บ้านหลังนั้นมีแต่ไม้ คันมันออกไปได้นี่ก็บ่เหลือเด้
หลังนี้นะ ถ้าลามไปน่ะบ่เหลือนะ
เฟี้ยงแล้ว
นี่เป็นว่าฮอยประตูมันไหม้ครับ แต่ว่ามันบ่ไหม้เบิด คือเอาทัน มันคือดับทันเหรอ หมู่เจ้าเอาน้ำสาดบ่
ผู้ใหญ่บ้านมาแล้ว
เฮ็ดมาซอยกันดับอ่ะ
เออ มา
น้ำหนองนี่แม่นบ่
น้ำนี่นี่แหละ
เต้
เอิ้นดับเพลิงเพิ่นก็บ่มา
ดับเพลิงมาก็บ่ฮอดดอก เพิ่นทั่วสิดับ
บ่ได้
ปื๊ด เบิ่งไหม้ออกมาเบิดนี่ หมู่นั่นไหม้บ่ในครัว
บ่ ไหม้แต่อยู่ในหั้น อันนี้มันเข้า
อ๋อ
นี่นะประตูนี่เห็นบ่นี่
นั่นเหรอ
นี่
ไผ
เออ มัน
อันนี้ประตู นี่มันดันออกมา นี่มันไหม้ แต่ว่ามันก็บ่ได้ไหม้เบิด
มันเหล็กเนาะ
เอาจริงๆ น่ะ มันไหม้เพดานครับ เห็นบ่ ไหม้เพดานมันสอดเบิด ข้างในบ่เหลือหยังเลย ปกติในเฮือนจะมีตู้เย็น มีตู้ซักผ้า เอ้ย มีเครื่อง มีก็ตู้เสื้อผ้า มีตู้เย็น มีทีวีครับ ไหม้เบิด
พัดลม
พัดลมก็ไหม้ แล้วก็เสื้อผ้าคือไปเบิดเลย เสื้อผ้า เหลือคาคิง เหลือเสื้อผ้าคาคิงอะ เสื้อผ้านี่เพิ่นเอามาบริจาค มันก็บ่ถืกใส่ตัวเองใส่นะพี่น้อง แล้วก็สิไปเบิ่งเด้อพี่น้อง เอาฝากไปถึงผู้ใดอยากเฮ็ดบุญนะครับ ก็คือว่าบ่ได้ว่าบริจาคเงินเด้ หมายถึงบริจาคเสื้อผ้าของใช้ซื่อๆ ครับ บ่ได้บริจาคเงินครับ บริจาคแค่เสื้อผ้าของใช้ซื่อๆ โอ้ย เจ้านายก็เหยียบพาเข้าปูดอกเอ้ย เบิ่งลูกข่อยพุ้นน่ะ พุ้น พุ้น ขาดผู้หนึ่งแม่น้องก้าววะ
ลูกชายเอาอะ พอดีลูกชายมาเห็นพอดี ลูกชายพามา
พี่น้องไหม้เบิดเลย สิริตนอยู่ หนักหนัก
โทรกลับขึ้นไปขอบคุณ โทรกับบ่ติด
เสื้อผ้า
ให้เบอร์โทรมาเก้าตัว
ให้เบอร์โทรมาเก้าตัว
ถ้าผู้ใดกันบริจาคส่งมาอันที่อยู่ข่อยก็ได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวข่อยเอามาให้ แม่นครับ เดี๋ยวถิ่มที่อยู่ไว้ให้ใต้ เสื้อผ้าที่ว่าบ่ใช้นะครับ เป็นของเด็กผู้หญิงนะครับ ของเด็กผู้ชายประมาณนี้ครับ โอเคครับแม่ ได้ครับ
ไปให้คนเลี้ยง เอาไปบ่
เดี๋ยวสิถิ่มที่อยู่ไว้ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะถิ่มที่อยู่ไว้ใต้คลิป บัดนี้ผู้ใดส่งบ่เสื้อผ้ามาเด้อ ข้อยก็สิเอาลูกหลานส่งกลับคืนไปให้พร้อม ผู้ใดอยากได้น้องธูป น้องจีโน่ น้องเทียน น้องปางก็ได้
เขาสิญาติเอาน้องปาง
น้องปางก็สิส่งไปอเมริกาพุ้นล่ะ ครับ โอ้ย นั่นแน่ แน่ จีโน่ อย่าตี อย่าตี อย่าตีหมู่ กูบอกมันเอาคืนนะ จะบอกให้นะ เหี่ยแตกโลด พอดีเอาหญ้ามาให้งัวพอดีก็เลยอันนั้น ฮะ นี่แหละ นี่ก็ของที่เพิ่นบริจาคมาให้นะครับ พวกที่นอนหมอนมุ้งแม่นเบิดที่มันมาให้ เอามาสิเลี้ยงซอย เจ้าเลี้ยงบ่ไหวดอก ประสาทกินเจ้าก่อน
กลับบ้านบ่
กลับบ้านจั่งใด ฝนตกอยู่แม่ลูก ก็ยังดีที่ว่ามันยังเหลือหลังคาไว้เนาะ คือจั่งร้านข่อยน่ะบ่เหลือฮอดหลังคาเลยข้างกัน แน่ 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 อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง
บักกล้วยมา เห็นบักกล้วยมา
ไป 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 กล้วย
สภาพบ้านเพิ่น
แน่ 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 ไป
บ้านเพิ่นนะครับ สภาพบ้านอยู่ทุ่งนาครับ แล้วก็มีหลังคาแค่นี้ ใช่ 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 อยู่ติดกับหม่องพายุออกมาหั่น นาพ่อใหญ่ที่ลาวเสียมาหั่น ที่หม่องที่คอกงัวข่อยเลย
เป็นผู้ชายย้ายหยุด
คันตีกันจักหน่อยไห้นี่ออกสะเก็ดข่าวนะจ๊ะ
หยุดแล้วนี่ออกโทรทัศน์แล้ว
ออกนี่ ออกเลยนี่
เขาสิกลายเป็นคนใจร้ายแล้ว
เออ เดี๋ยวฆ่ากันออกไลฟ์สดเลยเฮา บ่น่ารักแล้วตอนนี้เริ่มดื้อ
โอ้ย มาเห็นทีแรก โอ้ย จะมา
จั่งใดไง
บ่ฮู้จักคำที่ได้ขัน
ได้ขันใบดิ่ง
ได้ขันใบหนึ่ง
ข่อยเข้าใจเลย คือต้องไฟไหม้ร้านข่อยนะ เออ ข่อยมาจนข่อยเข่าทรุดลง ข่อยเฮ็ดหยังบ่ถืกเลย
ถ้าแม่นไฟมาให้น้ำแม่นตาย ตายอยู่ใน
เด้ เจ้าแล่นเข้าไปเอาของบ่ยาย
บ่ บ่ได้
ข่อยมาเห็นก่อนหมู่ ข่อยไปเอิ้น
เด้
กุ้มเบิดละแม่
บ่
เอิ้นให้ซ้ายบัดนี้
มันกุ้มเบิด
แล้วเอาพ่อใหญ่ออกมาไปบอกผู้ใหญ่บ้าน จะสิมามอดผู้เดียวมันบ่ได้ดอก
เจ้าต้องเข้าไปเอิ้นคนก่อน ตั้งสติก่อน
บัดนี้ยายก็โทรหาบ่ติด
ไปหาผู้ใหญ่บ้าน ไคแน่บัดมีหมู่อยู่หั่น
เออ
สองสามคน
พ่อใหญ่มันมากับพ่อใหญ่
เออ บักตุ๋ยมานี่ก็
มาซอยกัน
ดองมากับพุ่นอีก เอาแม่เฮาก็ เอาคันเอาลงแล้วก็ได้ถังหมู่นี่ละ หมู่นี่ หมู่ได้ หมู่นี่สาด หมู่นั้นสาด หมู่นี่สาด ก็เทิงเอาสายยางฉีดน้ำ
ฉีดสายยางกันน้อยๆ
สายยางกันน้อยๆ ฉีด
เออ ฉีด
สายยางกันน้อยๆ นะ
ไหม้บักแฮงเลยแม่นบ่
มันลุกขึ้นเบิด
บึ้มเลยแม่นบ่
เออ กุ้ม
มาเห็นนี่มัน
คือมันไหม้สิ มันไหม้ของ
คืออยู่ในเตา
เออ เออ
ไฟอยู่ในเตามันออก
มันหมดทุกชิ้นแล้วที่เรามาเจอน่ะ
เออ
เริ่มแรกนะ
มันเบิดแล้ว
แต่ดีว่าเฮือนมันเป็นปูนมันเลยแบบ เฮือนเฮาก็บ่ได้ทาสีทาหยังนำ
ทาสีนี่ออก
ถ้าทาสีลามไปเบิด
นี่จะแรงไป
ทาสีนี่ไหม้เบิด
มันสิแตกออก แตกแล้วก็ลามไปเลยเห็นบ่
อุ้ย สัน
เสียงดังปุ๊บ
สันเป็นเฮือนไม้นี่บ่เหลือ
บ่เหลือหรอก
บ่เหลือดอก
ใครเนี่ยว่าคานก็เป็นเหล็ก สันคานเป็นไม้บ่เหลือเลยนี่
ไม่โดนแต่จังเฮียนได้บ่เหลือดอก
เออ เออ แม่น นั่นล่ะ โอ้ยเนาะ
ใส่รองเท้าไม่ดูอีกแล้ว
หังทุกข์ หังทุกข์ตื่มไปนี่เนาะ ถ้าเป็นจั่งซั่นเนาะ
ตาย
มา ไปมาหาเงินเพื่อหยังยายอยู่กับห้อง
ไห้เตนั่น
ไห้
โทรไปเอาเบอร์อาเขานะ มันบ่มีเบอร์
เออ
มันก็เลยว่ามีแต่
เอา เพิ่นคือบ่เล่นเฟซเล่นหยัง ไอ้อุนะ จะได้ติดต่อง่ายๆ ทางโทรไป
มันมีอยู่ดิ
ไปซั่นเฮาโทรจั่งซั่นมันสิบ่ได้เสียเงินโทร
อันมานี่อัน ได้แต่โทรทางอันเฟซนี่ล่ะ
โทรเฟซ โทรเฟซนั่นล่ะ
แต่ว่าข้อยโทรบ่ได้ดอก คันเขาบ่เปิดไวไฟให้ ได้หยอกกัน
บ้านติดกันนี่ล่ะกับบ้านยายที่เลี้ยงงัวน่ะ พี่เป็นพี่ชายยายสำที่เลี้ยงงัว โอ้ย ผู้ใหญ่เว้าหยังกันบ่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวกูสิเอาไปโยนลงน้ำเบิดเลย ทุกคน
จระเข้กินเลย
เดี๋ยวสิโทรบอกรถตำรวจมาเอาเดี๋ยวนี้ล่ะ เอามาเบิดทุกคนเลย ผู้ใดบ่ดื้อบ่เอาไป ผู้ใหญ่เว้าหยังบ่รู้เรื่องเลย สาระก็บ่รู้เลย ใหญ่พอฮู้จักความแล้ว ไอ้บักจีโน่มันดื้อผู้เดียว เฮาบ่ต้องไปดื้อละมัน
ผู้เจ้าบ่ต้องไป
อ่านคำคอมเมนต์กัน แม่เจอแล้วเป่าไหม้บ้านย่า บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใด เป็นกำลังใจให้ทุกคนปลอดภัย ไหม้เฮือนพ่อใหญ่ไข พ่อไอ้แมวบ่เป่า เพิ่นว่า แม่นครับ
แม่น ผู้ใดล่ะ
อิหยังบุ จารินสุขกำเนิด อ๋อ ไอ้อันนั้นมั้ง ไอ้ทอนมั้ง แม่นบ่ แม่โชคดีหลายจ้า ที่บ่ไหม้เบิด แม่นครับ ก็ยังเหลืออันนั้นเนาะ ก็ยังเหลือหลังคา เหลือปูน คันบ่เป็นว่าบ้านบ่ทา คันเป็นบ้านทาสีสิบอกเลยไหม้ไปเบิด
เทิงเล้าข้าวก็อยู่ติดกันซะแล้ว
ไคแน่เนาะหลาย ไคแน่ว่าเล้าข้าวบ่ไหม้เนาะ
มานี่ ผู้สาดทางพุ้นก็สาดนี่ล่ะ
เออ
เออ กับบักแสง กับบักแสงทางพุ้น แสง แสงมาทางนี้เฮาหมู่
มาสะ มาดับซอยจักคนล่ะยาย
แต่ 10 พุ้นแล้ว
10
เป็น 10 พุ้นล่ะ เพิ่นผู้ใหญ่บ้าน
ใช่ มันมืด อยู่เกาหลีจักโมง เกาหลีก็จักโมงบุ
เขาบ่แม่นสิเริ่ม เขาสิแจ้ง
เขาสิแจ้ง
บ่แจ้ง มันต่างกัน 5 ชั่วโมงเอง เอ้ย บ่ถึง 5 บ่ถึง 5
เขาเป็น
เกาหลี
เขายามคืนนี้ อันนี้เขาอยู่แคนาดา
อ๋อ อยู่แคนาดา แม่นอยู่หั่น อยู่แคนาดามันติดกับอเมริกาเนาะ
กับอเมริกา
บ่ ตอนนี้น่าจะเช้าอยู่ เช้าแล้วล่ะ เออ มันแล้วแต่รัฐ แม่น แม่น คันเป็นยามกลางคืนนี่ก็สิ คันยามกลางคืนเฮาก็สิรู้โตอยู่เด้ แต่ว่าคันเฮาหลับเลิกก็
ไปเอิ้นไผล่ะ
ยามคืนก็ตายหั่นตั๊ว
ไปเอิ้นไผได้
เอิ้นบ่ได้เลย
คิดพ้อซ้ำบ่ว่าไปเอิ้นคน
แม่น เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร พี่น้องผู้ใดอันมีเสื้อผ้าที่บ่ใช้แล้วเด้อ
เคลียร์หาเบอร์
อันนี้รับบริจาคสิ่งของเสื้อผ้าของใช้นะครับ เกิดจากไฟฟ้า อันผู้ใดฝากไปถึงเด้อพี่น้อง FC อั่งเปานี่ 260 คนตอนนี้ก็คือ เขามาเบิ่งย้อนหลังนำ ถ้าผู้ใดใจบุญ เสื้อผ้าที่ยังบ่ใช้นะครับ เออ เสื้อผ้าที่ใช้แล้ว แม่น ที่แล้วก็บ่ใช้แล้ว ที่ใส่บ่ได้แล้ว ส่งมาบ้านเปา เดี๋ยวเปาให้ที่อยู่ใต้คลิปเด้อ เดี๋ยวสิให้ที่อยู่ใต้คลิปไปนะครับ แล้วก็ซั่นก็เดี๋ยวสิพิมพ์ให้ โอ้ย แต่ว่าโทรศัพท์อีกหน่วยหนึ่งบ่ได้เอามา
มันบ่อยู่ มันบ่ไป
มันกินข้าวนี่บ่ครับ มันกินข้าวบ่
ไฟฟ้าลัดวงจร ฝนตกวันนี้เมือบ้านบ่ได้ แม่ปานเข็ม แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวถิ่มที่อยู่ไว้ใต้คลิปนะครับ บอกมา เปาบอกมา พี่พิมพ์ให้ โอเคครับ 84 หมู่ 5 ครับ บ้านเลขที่ 84 หมู่ 5 อันผู้ใดมีที่อยู่ข่อยที่ว่าส่งของไปให้นะ พิมพ์ก็ได้ เอานั่นก็ได้ 84 หมู่ 5 ไฟไหม้เบิดเลยของในบ้านนี่ เหลือ บ่เหลือหยังเลยในบ้านนี่ ดีที่ว่ามันเป็นปูนครับ สิ่งที่เห็นในนี่คือของเพิ่นบริจาคมาครับ ทั้งเบิดเลย ทั้งหมอน ทั้งผ้าห่ม ทั้งพัดลม ทั้งตู้ ทั้งสาด ข้างในอ่ะแม่น เอาง่ายๆซะ อันของที่เพิ่นบริจาคมานะ ที่เห็นนะ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งใหม่ ผู้ใดบ่ทันเห็น อันนี้เป็นประตูที่ว่ามันปะทุออกมา แต่ว่ามันไหม้บ่เบิด มันดับได้ก่อน แต่ว่าอยากได้แต่เสื้อผ้าของใช้ล่ะ เพิ่นบ่มีครับ บ้านก็ฐานะก็บ่ค่อยได้ดีปานใดนะครับ พี่น้อง อันที่ว่ามาไลฟ์ให้พี่น้องเบิ่งนะ ถ้าได้พี่น้องอยากบริจาคเสื้อผ้าของใช้นะครับ อย่าไปเล่นที่นอนเพิ่น อันของพวกนี้เพิ่นก็บริจาคมาใหม่ครับ เป็นมุ้ง เป็นผ้าห่ม เห็นว่ามีน้ำดื่ม มีมาม่าของแห้ง แล้วก็เสื้อผ้าบางส่วนนะครับ ที่เบื้องต้นที่ว่าเพิ่นบริจาคมานะครับพี่น้อง แต่ก็ใส่บ่ได้ ลูกหลานใส่บ่ได้ เพราะว่ามันฟิต บางตัวก็อันตัวน้อยตัวใหญ่เกินจั่งซี้นะพี่น้องนะ ถ้าสมมุติว่าผู้ใดอยากบริจาคเสื้อผ้าที่บ่ใช้แล้ว ก็ส่งมาได้ เดี๋ยวปอสิบอกที่อยู่นะครับ เสื้อเด็กหรือคนโต มีของเด็กน้อยวัยรุ่นครับ นี่เด็กน้อยประมาณนี้ นี่ น้องหล่ายืนเบิ่งนะ เออ นี่เด็กโตประมาณนี้ครับ เด็กโตประมาณนี้ ให้หนึ่งมาเบิ่ง หนึ่งโตส่ำใด ให้เดี๋ยวเพิ่นส่งมาให้
นี่ไงคะ ยืนอยู่เนี่ย
ใช่ เออ หนึ่งสูงส่ำใด เออ นี่ประมาณนี้ครับ หนึ่งสูงจักเซน สูงจักเซน 160 ประมาณ 165 เนาะ เออ ประมาณ 160 165 ประมาณนี้ เด็กน้อยคนหนุ่ม เบิ่งเสื้อ อันนี้ก็เสื้อผ้าเพิ่นบริจาคมาให้ตินี่ มันโตน้อยเนาะ ก็ใส่ไปก่อน ได้ไปค้นอยู่เฮือนมาให้นะครับ นี่แหละครับ บ้านหลังนี้แหละครับที่ไฟไหม้ มันไหม้บ่เบิดแหม มันยังเหลือสังกะสีอยู่ เห็นบ่ มันฮอยดำ มันไหม้ขึ้นไปเบิดเลยเด้เนี่ย ถ้ามันบ่เป็นเหล็กพี่น้องคิดว่า คือสภาพว่าถ้ามันบ่แม่นเหล็ก มันเป็นไม้เนี่ย มันก็จะไหม้หมดเลยนะ สังกะสีก็สิหล่นลงมาสิบ่เหลือครับ นะ หน้าตรงหน้าต่างไหม้เบิด มันเป็นกระเบื้องเนาะตาเนาะ หม่องหั้นเนาะ หม่องหั้นมันเป็นกระเบื้องที่ว่าปิดรูไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสังกะสีเป็นเหล็ก 84 หมู่ 5 บ้านภูดิน ตำบลโคกก่อ อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม 44000 44,000 นะครับ ตำบลโคกก่อ สระโอ คอควาย กอไก่ กอไก่ ไม้เอก ออ่าง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม เบอร์โทรกับเบอร์เปานั่นล่ะ ใส่ไปเลยนะครับ อันนี้ตรงนี้มันเป็นตู้เสื้อผ้าเนาะตา ตู้อยู่นี่ เออ ให้มันผูออก เห็นบ่ มันไหม้ นี่ก็เป็นหน้าต่าง หน้าต่างก็ไหม้ครับ ถ้าผู้ใดอยากบริจาค อันนี้เปาบ่ได้รับบริจาค อันนั้นก็บริจาคเสื้อผ้าของใช้ เป็นพวก แต่ว่าที่นอนก็มีแล้วนะครับ มุ้งก็มีแล้ว แต่ว่าอยากได้แต่เสื้อผ้า
อบต. พวก อบต. เขาจะลงแล้ว
อ๋อ
สังกะสีก็สิเปลี่ยน
สังกะสีต้องเปลี่ยนใหม่ เพราะว่ามันบ่ได้มาตรฐานแล้ว เพิ่นก็เบื้องต้นก็ อบต. เพิ่นก็
เปลี่ยนใหม่
เฮ็ดเรื่องไปทางนั่นล่ะ จะได้เปลี่ยนใหม่ครับ สังกะสี อันนี้นะครับ โอ้ย ลูกข่อยสะออนบ่ กางเกงในก็บ่มีใส่ พี่น้องถ้าผู้ใดก็มีจักหน่อยฝากเปาก็ได้ดอก เปาไปซื้อมาให้เสื้อผ้า กางเกงในก็บ่มีใส่ ลิโตน แล้วก็เสื้อผ้าก็บ่มี แต่ไคแน่ว่าเล้าข้าวบ่ไหม้ครับ ถ้าเล้าข้าวหม่องนี้ไหม้แล้วไปเบิดเลยเด้ 84 หมู่ 5 บ้านภูดิน ตำบลโคกก่อ โคกบ่แม่นโคกครับ ไม้โทไม่มีนะครับ มีแต่โคกเฉยๆ โคกก่อ อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับ ชื่อกับอั่งเปา สาวน้อยเพชรบ้านแพง กับพิมพ์มาได้เลยครับ เขียนชื่อว่าอั่งเปา อั่งเปาเฉยๆ ก็ได้ครับ เขียนว่าอั่งเปาเฉยๆ ก็ได้นะครับ ชื่อผู้รับนะครับ เขียนอั่งเปาเฉยๆ ก็ได้ เบอร์โทรก็ 0919948118 0919948118 ดีนะ ที่ว่ามันยังเหลือสังกะสีอยู่พี่น้องนะครับ ฝนตกกลับบ้านบ่ได้ยังว่า มะปราง อย่าเข้าไป ออกมาเร็วๆ ถ้าผู้ใดใจบุญนะครับ เสื้อผ้าที่ของใช้ที่พี่น้องบ่ใช้แล้ว สามารถฝากมาได้นะครับ เดี๋ยวตนเพิ่นบ่ได้ขอบริจาคเงินเด้อพี่น้อง เน้นย้ำนะครับ ไม่ได้ขอบริจาคเงินนะครับ ขอบริจาคของใช้เสื้อผ้านะครับ ให้แต่ว่าครัวบ่ไหม้เนาะ ทุกข์แล้วทุกข์ตื่มพี่น้อง อันนี้ก็นี่ล่ะ เหลือส่ำนี่ล่ะ เหลือแต่ที่นอนเก่าๆ นี่ล่ะ กับมุ้ง มีแค่นั้น นอกนั้นไหม้เบิด เจ้าก็เบิ่งว่าเนี่ย คราบหมู่เนี่ย คราบไฟเบิดเด้ ไฟไหม้เบิด มันโยดลงมานะ นั่นๆๆ เห็นบ่ ไหม้เบิด นี่ อันนี้ของบริจาคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งไปให้นะครับ โอเค ขอบคุณหลายๆ ครับ สาธุด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ ขอให้ได้บุญหลายๆ เด้อ อย่าฮ้องเสียงดัง ไคแน่ว่า อันนี้สาดมื้อนี้เพิ่นก็บริจาคมาให้ใหม่ครับ มันไหม้เบิด อันนี้มันเหลือแต่ที่นอนนี่ล่ะ ที่นอนเก่าๆ ซ้ำ เนี่ย ที่นอนเก่าๆ เด้อ เป็นดำ ที่นอนเก่ามาก มันช็อตจากตรงใดอ้าย ไอ้ตู่ มันช็อตจากตรงใด อันปลั๊กไฟมันอยู่ตรงใด ที่ว่ามันช็อตอะ ปลั๊กไฟอยู่นี่ แล้วมันเลยไหม้ แล้วมันไหม้สายบ่ อ๋อ เออ มันไหม้สาย เออ มันจั่งลามมาหาตู้เย็นแม่นบ่ ไหม้เบิด ตู้เย็นไหม้เครื่องเดียว แต่ว่าก็ใช้บ่ได้ ทีวีก็ไหม้ ทีวีไหม้ครับ นี่เห็นฮอยไหม้ แต่ว่าไคแน่ว่ามันบ่ท่วมมานี่
อยู่แถวนี้เหี่ยวหมดล่ะ ไอ้พัดลมอยู่นี่
เออ เออ ก็เลยเหลือใช้อยู่ ครับ อ๋อ เหลือเสื้อผ้าหน่อยหนึ่ง เหลือแต่ของผู้เฒ่า น้องก็เอากระเป๋านักเรียนนะ เอากระเป๋านักเรียนนำก็ดีครับ ครับ กระเป๋านักเรียนชุดนักเรียนก็เบิด เบิดเลยแม่นครับ ชุดนักเรียน กระเป๋านักเรียน เสื้อผ้านักเรียน รองเท้า รองเท้าก็เบิด ผลิตตน ชุดนักเรียนนั่น ชุดนักเรียนพี่น้อง ชุดนักเรียน รองเท้า ชุดนักเรียนนั่นแหละ รองเท้านักเรียนใส่เบอร์หยังหนึ่ง 41 ป๊าด ส่ำเฮาเลยตัวนี้ ใส่เบอร์เดียวกันเลย รองเท้านักเรียนเบอร์ 40 โอ้ ตายลูก มันสิกัดเด้ แน่ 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 มันมึนน่ะ เออ มึนๆ น่ะ นี่เฮาขึ้นเมือบ้านได้ปะเนี่ย นอนนี่เลย เมือบ้านบ่ได้อ่ะ สิพาเมีย สิพานอนนี่เด้อ โอเคบ่ จีโน่ก็นอนนี่เหรอ น้องเทียนนอนนี่เด้อ ฝนมันตก ธูปก็นอนนี่ มะปรางก็นอนนี่
เสื้อผ้าบ่อยู่นี่
เสื้อผ้าบ่อยู่นี่ก็ฝาเปียนอนเลย ฝาเปียนอน เสื้อผ้าบ่อยู่นี่ เสื้อผ้าบ่อยู่นี่ เออ เดี๋ยวสิไปเบิ่งเสื้อผ้าอยู่เฮือนมาให้ เสื้อผ้าอยู่เฮือนก็มีอยู่ โตดีๆ บักหลายเลยล่ะ ที่บ่ได้ใส่ แต่ว่าข่อยบ่ค่อยได้ซื้อเสื้อผ้าดอกช่วงนี้ แต่เสื้อผ้าเก่า โอ้ย มันแสบตาลูก เด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้นะครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย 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 เดี๋ยวสิถิ่มที่อยู่ไว้ใต้คลิปนะครับ นะครับพี่ ลุงอรุณเราให้ไว้แล้วนะครับ 84 หมู่ 5 บ้านภูดิน ตำบลโคกก่อ อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม รหัสไปรษณีย์ 44000 นะครับ เลขที่ 84 หมู่ 5 บ้านภูดิน ตำบลโคกก่อ อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับ 09199481 ส่งมาได้เด้อพี่น้องเด้อ ตามที่อยู่นี่นะครับ บ๊ายบายครับ